เรากลับเข้ามาสู่สาระในส่วนของวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ ผมเองนั้นก็ยังคงนำเรียนว่าเราก็จะไม่ลืมพืชเศรษฐกิจของเรา นั่นก็คือในส่วนของเงาะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูประเด็นเรื่องแรกครับ เป็นเรื่องของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศที่จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชและในเรื่องของการแพร่ระบาดของศัตรูพืช ประเด็นนั้นอยู่ตรงคำถามที่ว่าหมอทุเรียนแล้วฝนเนี่ยมันจะหมดเมื่อไหร่ ผมก็ต้องนำเรียนว่าจากการไปติดตามการพยากรณ์ข้อมูลต่างๆ แล้วก็พอที่จะสรุปให้เห็นภาพกว้างๆ คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าการพยากรณ์เนี่ยมันก็เหมือนกับการคาดการณ์อาจจะต้องถูกอย่างน้อย 50% ละ ประเด็นคือขณะนี้เนี่ยมันมีข่าวสารเรื่องของอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะเข้ามา ไปติดตามฟังการพยากรณ์อากาศหรือคาดหมายลักษณะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่า มันไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย เพราะฉะนั้นในส่วนของภาคตะวันออกเราฝนฟ้าที่ตกก็ยังคงเป็นช่วงของร่องมรสุม ที่อาจจะลอยตัวขึ้นอันเนื่องมาจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นนั้นเขาอ่อนกำลังไป ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จากฝั่งอันดามันก็ยังพอมีกำลังแต่ 3-4 วันที่ผ่านมาบางพื้นที่อาจจะไม่ตกเลย ทีนี้ประเด็นก็ออกมาก็คือเมื่ออิทธิพลในส่วนของ มวลพายุหรือก็ต้องไม่ใช่นะครับต้องเรียกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำ ไม่ได้มีผลโดยตรงอาจจะมีผลโดยอ้อมก็คืออาจจะยังคงมีฝนตกประเด็นก็คือ ในส่วนของการพยากรณ์คาดหมายเข้าสู่ฤดูหนาวของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศแล้วนะครับว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวที่ต้นเดือนพฤศจิกายน เพราะฉะนั้น ตอบประเด็นว่าเราจะ หมดฝนเมื่อไหร่ก็ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน นั่นหมายความว่าในส่วนของการเจริญเติบโตของพืชก็ยังคงเข้าสู่ฤดูกาล ประเด็นนั้นอยู่ตรงเรื่องนี้ครับ ก็คือเรื่องของพิทักษกรส่วนใหญ่ เมื่อฝนทิ้งช่วงท่านก็จะบังคับน้ำเพื่อที่จะให้ทุเรียนของเราหรือไม้ผลของเรานั้นออกดอก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามที่จะ อธิบายให้เกิดเห็นภาพและก็เข้าใจก็คือ คำว่าการอดน้ำหรือการบังคับน้ำนั้น จะมีอยู่หลายประเด็นที่เกิดความผิดพลาดในปัจจุบันเนี่ยสื่อโซเชียลก็ออกกันมาให้สาระให้ความรู้มากมายทีเดียวถูกบ้างไม่ถูกบ้างเหมาะสมบ้างไม่เหมาะสมบ้าง แต่เราต้องเข้าใจในหลักการของพืชครับ ผมจะนำเรียนว่ากรณีแรก ก็คือการที่เราจะบังคับน้ำนั่นหมายถึงว่าการที่เราจะทำให้พืชของเราเกิดสภาวะความเครียด ซึ่งพืชหรือไม้ผลของเรานั้นเราจะต้องดูองค์ประกอบไปด้วย 1 คุณภาพของใบเขาพร้อมแล้วหรือยังนั่นหมายความว่า ไม้ผลที่จะ บังคับน้ำจะออกดอกได้นั้นจะต้องเป็นใบแก่ ใบสมบูรณ์นะครับอย่างทุเรียนเนี่ยใบแก่ ใบดำยอดตั้ง ตรงนี้เราก็รู้ว่าเราสามารถจะเข้าสู่ระยะการควบคุมน้ำได้การควบคุมน้ำมิใช่การจำกัดวงน้ำ หมายความว่าการให้น้ำยังคงเต็มรัศมีของทรงพุ่มไปถึงแค่ชายทรงพุ่ม ส่วนการที่เราจะถอยน้ำ มิใช่เป็นความหมายว่าเราจำกัดวงน้ำให้แคบลงครึ่งวง ถูกต้องครับในอดีตเนี่ยเราใช้วิธีนี้แต่เราต้องเข้าใจนะครับว่าทรัพยากรในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันคนละเรื่องเลยสมัยก่อนเขาบอกฝน8แดด4คือฝนตกต่อเนื่องความชื้นสูงดินอุดมสมบูรณ์เก็บน้ำได้ดี เราก็สามารถที่จะทำได้แต่ในปัจจุบันเรามีถึง3ฤดูดังนั้นสรุปว่าการให้น้ำหรือการบังคับน้ำคือให้น้ำเต็มวง แต่สิ่งที่เราจะสามารถนำมาประกอบกันได้ก็คือ การลดเวลาลงมาเช่น เราเคยให้น้ำ1ชั่วโมงในระยะการบำรุงผล ถึงระยะเวลาบังคับออกดอกเราอาจจะถอยลงมาเหลือ20นาทีหรือ30นาทีก็คือ 30% ถึง 50% ของเวลา นั่นคือส่วนหนึ่งหรืออีกวิธีหนึ่งคือการเลื่อนวันออกไปเช่นเราเคยให้น้ำ3วันครั้งเราก็อาจจะเลื่อนออกไปเป็น4วัน หรือ5วัน ตามชนิดของพืช สิ่งที่เราจะนำมาประกอบการพิจารณาหรือนำมาดู ลักษณะของใบ ผมนำเรียนตลอดนะครับว่า เมื่อเราหยุดการให้น้ำกับกรณีใบที่พร้อมเขาจะเกิดสภาวะความเครียด ใบจะสลด ให้ยึดหลักช่วง 11 โมงเช้าบวกลบคือ 10 โมงครึ่ง 11 โมง 11 โมงครึ่งไม่เกินเที่ยง เขาแสดงอาการใบสลดเล็กน้อยนั่นหมายความว่าเขามีความเครียดและในระดับเครียดปกติ แต่ถ้าเรา จะให้น้ำเราก็จะดำเนินการให้น้ำในวันรุ่งขึ้น นี่คือการใช้น้ำเป็นตัวกระตุ้นในเรื่องของการส่งเสริมการออกดอก แต่ถ้าเราปล่อยนานไป จากใบสลดเป็นใบหูลง ตรงนั้นเป็นการเครียดแบบ ถาวรเมื่อเราปล่อยนานเกินไปแล้วรายให้น้ำจะเกิดความเสียหายทันทีคือเกิดการถ่ายใบ ใบภายในทรงพุ่มที่เป็นใบแก่จะเกิดอาการเหลืองและก็ร่วง จะกลายเป็นข้อเสียเพราะฉะนั้น ในความหมายที่ผมกำลังอธิบายตรงนี้ก็คือ ให้แค่เป็นการเครียดเล็กน้อย แล้วเราก็จะทำการให้น้ำส่วนในแต่ละพืชแต่ละชนิดย่อมมีความแตกต่างกัน อย่างกรณีของทุเรียน เราก็จะใช้หลักการเช่นนี้ ในกรณีของมังคุดเองเราเข้าใจนะครับว่ามังคุดเป็นพืชที่มีระบบรากลึก ลองกองก็เป็นพืชที่มีระบบรากลึกดังนั้นการที่เราจะทำให้เขา ได้รับรู้ในเรื่องของการอดน้ำ เพื่อสร้างความเครียดอาจจะต้องใช้ระยะเวลาถึง20วัน ในช่วง20วันอาจจะมีฝนตกบ้างไม่ตกบ้างก็แล้วแต่ครับนั่นคือประเด็น ของพืชชนิดนี้ซึ่งมีระบบรากลึก เพราะฉะนั้น ในส่วนของเมื่อพืชที่มีระบบรากลึกได้รับการบังคับไป20วันเขาก็จะแสดงอาการเมื่อแสดงอาการสลดเล็กน้อยเราก็เข้าสู่ระบบของการจัดการน้ำ เมื่อจัดการน้ำไปแล้ว เราก็ต้องเข้าใจต่อไปว่าการให้น้ำเป็นการส่งเสริมให้เขาออกดอกแต่เราจะไม่ได้ให้ต่อเนื่องเพราะถ้าเราให้ต่อเนื่อง ก็จะกลายเป็นใบอ่อน ดังนั้นระบบของการบังคับเนี่ยจึงต่างกันระหว่างอย่างทุเรียนเราอาจจะใช้3วัน4วันหรือก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นในส่วนของมังคุดอาจจะเป็น5วัน7วัน10วันแล้วแต่ลักษณะของพื้นที่แต่ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันก็คือต้องเป็นใบแก่ที่มีอายุครบเกิน4เดือน5เดือน6เดือน นี่คือประเด็นที่อยากจะฝากไว้ เพราะในส่วนของบางสวน อาจจะไป ใช้ระบบที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อการบริหารจัดการน้ำ ในช่วงที่สถานะ อากาศเกิดการเปลี่ยนแปลง หมายความว่า ถ้าเกิดมีกระแสลม แรงขึ้นมา สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดสภาวะความเครียดที่ เร็วขึ้น เราก็จะต้องปรับระบบ กลายเป็นเรื่องของการปรับระบบในการบริหารจัดการต่อไปซึ่งเรื่องนี้ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศเราก็จะมาให้เป็นประเด็นสาระความรู้กันต่อไป พี่น้องเกษตรกรครับ ในส่วนของกรณีเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนั้น ก็อยากจะนำเรียนว่า จากนี้ไปเนี่ยฝนจะน้อยลงเพราะนั้นท่านที่ยังไม่ได้เตรียมการในเรื่องของระบบของการจัดการน้ำก็ขอให้เร่งดูแลกันนะครับหลายส่วนก็ทำการทดสอบกันแล้วปรับระบบแล้วซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอส่วนที่แตกเสียหายกันไป ประเด็นในส่วนของคำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ ถ้าสมมุติว่า เรา จะใช้ระบบของการบังคับน้ำเพื่อป้องกันการแตกใบอ่อน มีผลหรือไม่คำตอบคือมีแน่นอนครับ การที่เราจะไปใช้ปัจจัยไปในการพ่นใบบังคับใบในสาระที่ผ่านมาเนี่ย กับการควบคุมน้ำการควบคุมน้ำเป็นการที่ไม่ต้องใช้ต้นทุน และมีผลผมเคยอธิบายเรื่องนี้ว่าในบางปีเหมือนอย่างทุเรียนเวลานี้นะครับ แค่เราควบคุมปริมาณน้ำ แล้วบางครั้งเกิดสภาวะอากาศสนับสนุนเช่นอาจจะมีอิทธิพลของมวลอากาศเย็นลงมา ใบที่ขยับออกมาก็จะชะงักโดยธรรมชาติแต่เขาไม่ได้เสียหายนะครับเขาก็จะชะงักไปอันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง ซึ่งเราไม่ต้องไปลงทุนใช้ปัจจัยที่อาจจะเป็นลักษณะไปบังคับเขามากเกินไป ในส่วนของ พืชชนิดอื่นๆอย่างเช่นกรณีมังคุด คำตอบที่ผมได้ตอบไปในคลิปที่ผ่านมาแสดงให้เห็นนะครับว่าการที่เราจะใช้ปัจจัยไปควบคุมใบนั้น มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าเป็นในส่วนของการใช้ปัจจัยชนิดนี้แล้วสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยเราก็จะได้ผลแต่ถ้าเกิดสภาวะสิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยเช่นเกิดฝนตกพายุลม ฝนตกหนักมันก็จะไม่ได้ผลเช่นเดียวกันแต่กลายเป็นเรื่องของการเสียต้นทุนที่สูงมาก นี่คือประเด็นในส่วนของเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศและการพัฒนาของพืชมาดูในเรื่องประเด็นเรื่องของศัตรูพืชนะครับผมเรียนอย่างนี้ว่า จากนี้ไป กลุ่มเชื้อราจะมีการเปลี่ยนแปลง ในการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มเชื้อรานี้ ถ้าเราจะพูดถึงชื่อของโรคพืชก็จะเป็นโรคใบจุดโรค ขอบใบไหม้โรคใบแห้งโรคแอนแทรกโนส เป็นกลุ่มเชื้อราที่เราเรียกว่า เขาจะเกิดขึ้นในช่วงกลางวันร้อนจัดกลางคืนมีความชื้น เพราะฉะนั้นในกลุ่มของสารเคมีพื้นฐานเราก็ย้ำว่าการป้องกัน ถ้าเป็นหน้าฝนเราจะใช้ในตระกูล copper แต่พอเข้าสู่ฤดูร้อนเราจะใช้ในกลุ่มของพวกโปรพิเนปนะครับโปรพิเนป หรือจะเป็นแมนโคเซปหรือจะเป็นในส่วนของเบลคุดหรือจะเป็นในส่วนของแคปแทน ถ้าเป็นกลุ่มยาเชื้อก็จะเป็นพวกรามิน่าไตรซานนี่คือกลุ่มที่เป็นพื้นฐานที่เราจะสามารถนำมาใช้ได้ในเชิงป้องกันนะครับ แล้วก็กลุ่มเหล่านี้ สามารถที่จะป้องกันการระบาดของโรคได้ คำว่าป้องกันหมายความว่าพ่นไปก่อนที่จะมีการระบาด เพราะว่าสารเคมีเหล่านี้จะไปปกป้องไม่ให้เชื้อราที่ปลิวมาแล้วเกิดการขยายพันธุ์เพราะฉะนั้น เราก็เริ่มต้นจากกรณียาพื้นฐานเหล่านี้ผมให้ท่านเลือกเอานะครับจะเป็นโปรปิเนป เป็นแมนโคเซป จะเป็นแคปแทนท่านเลือกได้ทั้งสิ้นอีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นกลุ่มพวกเบลคุด เราพักฟังสิ่งที่ดีกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
คุณผู้ฟังทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้นพืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอโดยการสร้างใบใหม่เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิตและสะสมพลังงานและหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้วพืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสมต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่าดังนั้นชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบรากเพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อมโดยการราด TK ซ1และ TK ซ2อย่างละ50 ซีซีต่อต้นต่อใบอ่อน1รุ่นจะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็วและไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
TK ซ1และ TK ซ2อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
เอาเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า 22 ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่มปีละ 2-3 ครั้งแก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิสใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพูราไฟท๊อปธราหรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้หาซื้อได้ที่ไหนล่ะก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆ สินค้าคุณภาพราคายุติธรรม ของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้น มีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ใช้สีในก้อน2,000นะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ สีเนก้อน2,000นาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้สีเนก้อน2,000 สวนฉันก็ใช้สีเนก้อน2,000ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรากลับเข้ามาดูพืชเศรษฐกิจที่นำเสนอทุกวันพฤหัสนะครับนั่นก็คือในส่วนของเงาะ ประเด็นของเงาะนั้น เราก็คงจะต้องอธิบายเกี่ยวกับ เรื่องของการบริหารจัดการน้ำเช่นเดียวกัน พี่น้องเกษตรกรครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องย้อนกลับไปดูในพฤติกรรมของเงาะว่าเงาะเป็นไม้ผลที่ใบเขานั้นค่อนข้างจะตอบสนองต่อปัจจัยได้ดีมากเพราะฉะนั้นปัจจัยทางใบที่เราพ่นเนี่ยเราจะเห็นผลได้เร็ว อันนั้นคือส่วนที่1ส่วนที่2เงาะเป็นพืชที่มีระบบรากลึกเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการเราอาจจะต้องเข้าใจว่าเขาจะช้ากว่าทุเรียน เขาจะช้ากว่าแต่ในคำว่าช้ากว่าตรงนั้นเป็นทางระบบราก แต่ถ้าเป็นเรื่องของการตอบสนองต่อปัจจัยทางใบ การพ่นปัจจัยทางใบจะได้ผลเร็ว ดังนั้น ในส่วนของประเด็นณเวลานี้ก็คือเงาะอยู่ในสภาวะของการแตกใบอ่อน การแตกใบอ่อนของเงาะเป็นพฤติกรรมเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติอันเนื่องมาจากที่ผ่านมาเงาะนั้นเขาได้รับแสงแดดที่ไม่เพียงพอการสังเคราะห์แสงการฟื้นตัวการเจริญเติบโตกระบวนการที่จะใช้ พลังงานของแสงมาเปลี่ยน ตัวธาตุอาหารให้เป็นพลังงานภายในต้นเนี่ย มาดีกันอยู่ในช่วงเดือนตุลาคม แล้วก็ส่วนใหญ่ครับ จะมาแตกใบอ่อนกันอยู่ในเดือนพฤศจิกายน ของทุกปีสำหรับ เงาะที่เป็นใบแก่ คืออายุใบเขาได้ ประเด็นที่ผมกำลังจะย้ำต่อก็คือว่าถ้าเงาะเขามีความสมบูรณ์ คุณภาพใบเขาได้แล้วเนี่ยเขาจะแตกใบอ่อนยาก แต่ถ้าเขาสมบูรณ์ต่ำหรือสมบูรณ์ปานกลาง เมื่อแค่อายุแค่เพียง2เดือนหรือ60วัน อากาศเอื้ออำนวยเขาก็จะแตกใบอ่อนได้อีกทีหนึ่งอันนี้คืออีกกรณีเงื่อนไขหนึ่งส่วนเงื่อนไขต่อมา เงาะสาว เงาะที่มีอายุ เป็นเงาะรุ่น ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตได้เร็ว อย่างเช่นใบดำใบอั้นตันดีเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าฝนตกความชื้นสูงแสงแดดยาวนาน กลายเป็นว่าเขาแตกใบอ่อน ในบางครั้ง ในส่วนของช่วงจังหวะระยะเวลาที่จะมีการออกดอก ปรากฏว่าเกิดหมอกลงน้ำค้างแรงมีความชื้นสูง สิ่งที่ผมได้อธิบายไว้ก็คือเขาก็จะดูดซับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ไวสำหรับเงาะสาวนะครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นการแตกใบอ่อน ดังนั้นในกรณีที่เงาะมีการแตกใบอ่อนนั้น เราจะไปใช้สูตรบังคับ เหมือนกับ ทุเรียนเหมือนกับมังคุดได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้เลยครับ เพราะอะไรมันมีเหตุผลว่าเงาะเป็นไม้ผลที่เก็บสะสมความสมบูรณ์ไว้ที่ปลายยอด ยิ่งท่านบังคับเท่าไหร่ ท่านไปอบน้ำหยุดการส่งเสริมการเจริญเติบโตใช้ปัจจัยไปคุมอย่างเช่นการใช้0 52 34ในอัตราสูง นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เงาะ หยุดชะงัก การเจริญเติบโตแล้วก็จะไม่ออกดอก เพราะด้วยเหตุผลว่าการแตกใบอ่อนของเขาเป็นพฤติกรรมในลักษณะที่บอกให้เรารู้ว่าเขายังไม่พร้อม เขาจำเป็นที่จะต้องสร้างใบขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งรุ่นใบเพื่อให้ใบเหล่านั้นเป็นโรงครัวที่มีประสิทธิภาพ ผมมีโอกาสที่จะ ศึกษาข้อมูลตรงนี้มาเป็นเวลาที่ยาวนานแล้วก็เข้าใจพฤติกรรมของเขาดังนั้นเราจึงมีคำแนะนำว่า ท่าน กรณีที่เงาะแตกใบอ่อนท่านจะต้องส่งเสริมอย่างเดียว ส่งคำว่าส่งของพี่น้องชาวสวนคือให้น้ำให้ปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตบำรุง โดยเฉพาะเงาะนั้นเขาเป็นพืชที่ต้องการปริมาณไนโตรเจนสูง สูตรทั้งทางดินทางใบเราก็ ใส่เต็มที่ครับไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นปุ๋ยเคมี นั่นคือประเด็นที่เราจะใช้ต้นทุนที่ต่ำลง ในอดีตเนี่ยเราเคยจำได้มีงานวิจัยมีงานส่งเสริมนะครับ เกี่ยวกับปุ๋ยอินทรีย์ทำให้เงาะออกดอกก็ถูกต้องครับเพราะเงาะเป็นพืชที่ต้องการไนโตรเจนสูง ดังนั้น เพื่อให้การลงทุนของเราเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเราก็จะต้องบำรุงเต็มที่ การบำรุงเต็มที่นั้น ถามว่าแล้วในส่วนของกรอบระยะเวลา ถ้าเป็นเงาะที่มีต้นสมบูรณ์คุณภาพใบเดิมดีแล้วพลาดแตกใบอ่อนเขาใช้เวลาเท่าไหร่ต่ำสุดคือ45วัน
สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ